เพื่ออู้อุ้ยโอ้โอ้พี่น้อง ดังนี้ครับผม เห็นปะห้อยพันเปียกๆเลย ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้ลุงหน้าพามาหาอยู่หากินอีกแล้ว มาหาปักเบ็ดครับผม มาดักหนูน้ำแต่ดักหนูบ่ได้ทายให้เบิ่งดอกเด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับผมยี่สิบเก้าตุลาเนาะมื้อนี้คนละเครื่องครับผมลุงหน้าพานเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอีกบ่กี่มื้อก็ลอยกระทงแล้วพี่น้องเอ้ยคิดถึงตอนเป็นบ้าเป็นสาวเนาะเป็นหนุ่มเนาะสมัยก่อนมันม่วนครับผมเนาะคนละยุคคนละสมัยเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปครับผมสมัยก่อนลุงหน้าไปเที่ยวต้องใส่จักรยานตัวถังใหญ่ๆครับผมที่ไปจีบผู้สาวกันคนละหมู่บ้านจักรยานแบบใหญ่ๆสูงๆเลย <laughs> ยุคนี้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ป๊อดป๊อดป๊อดผู้สาวซ้อนท้ายแม่นแม่นแม่นเนาะเอานี่แหละครับผม ยุคสมัยเปลี่ยนไปลุงหน้า ลูกปลาหมอครับผม แล้วก็เหยื่อกระปูมือนี้มาสองอย่างพี่น้องหมายนี้ครับผมเนาะท่านผู้ชมเขาบ่ได้มาโดดแล้วครับผมตั้งแต่เขาน้อยๆจนตอนนี้เขาเหลืองลมหนาวมาแล้วบรรยากาศแรงๆครับผมหน้าหนาวลมพิ้วๆเย็นสบายครับพี่น้องไม่ร้อนไม่เครียดเนาะโอเคว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะสู้ลุยต่อเฮ้าลุงหน้าเบ็ดมาสามสิบหลังครับผมพื้นที่หน่อยพวกงูจะปักหมดหรือเปล่าได้เท่าไหร่ก็เอาซ้ำนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เอ่อชาวนาเพิ่นเริ่มปล่อยน้ำลงในคลองปลาก็ต้องมันจะอยู่ในคลองหูว่าคนนอกเสี้ยนนอกมานอกไปเบิดยังเท่ากับได้รุ่นกันเอาครับผมเพราะว่าเขามันเริ่มกลมห่วงกลมแล้วครับผมเดี๋ยวลุงหน้าทายเบิ่งเนาะเห็นปะครับห่วงเขานะเขาเริ่มกลมห่วงแล้วเจ้านี่เขาเฮ็ดหน้าสวยมากนี่ครับผมหมายเฮาฤดูกาลนี้หน้าหนาวครับผมเห็นปะเขาจะปักในคลองนี่ไปน้ำแล้วก็ตรงบิ่งหน้าบิ่งนุ่นลุงหน้ามาเลาะเบิ่งแล้วพอมือว่านมาดักหนูไปในคลองนี่ขึ้นไปนุ่นเอาแต่เว้นกระสิตกดินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันคำไว้ครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วอะเอาหมองหมานเฮาหมองนี้จักหลังดินี่ลูกปูครับผมค่อนข้างตัวใหญ่พี่น้องลูกปลาหมอเฮาปลาเข่งเฮาก็บ่หลายดอกเนาะใส่ใส่ไปพอได้รุ่นครับผมลมหนาวนี่ถ้าถ้าปลากินปูก็โตบักบิ๊กๆแล้วครับผมแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะมากินเบ็ดเฮาหรือเปล่าหลังแรกลุงหน้าใส่เหยื่อลูกปลาหมอก่อนปลาหมอตั้งแต่ที่ลุงหน้าซื้อเอ่อมันเหลือจากที่ไปบางปะอินครับผมไปปากปานเนาะก็เลยมาขุนครับผมขุนได้ตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละพอได้รุ่นครับพี่น้อง คลองนี่ หมายนี่ มีทั้งปลากดปลาคอ เดาเอาครับผม อยู่ในน้ำต้องมีปลาคือเก่าในน้ำต้องมีปลาพี่น้อง ให้กำลังใจเจ้าของคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ หาอยู่หากินกับธรรมชาติก็ได้รุ่น ได้ม่วนไปน้ำกันครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวเข้าไปต่อ ตะเวนกำลังสวยๆครับผม ปลาเขากำลังเหลืองอลามครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาเจ้าก็ต้องเกี่ยวกันเบิดละ ว่าน่าจะเกินกลางเดือนพฤศจิกาเนาะ ครับ นี่กระปูครับผม ลุงน่าจะเกี่ยว ตรงนี้ ขึ้นมาข้างเทิงข้างๆริมกระดองครับผม นี่ครับ ปักไว้ให้มันไตหญ้าพี่น้อง มันหมาน อืมเขาจะปัก ในขอบสระนี้น้ำครับผม ปักเท่าที่ปักได้นะเพราะว่าบางหมองมันจะ หกจังเลย นี่ครับผม ปูจะไตเกาะหญ้าอยู่ โอเคมันหมานเด้อ ปลาเค็งเฮา อันนี้ข้างๆตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ <laughs> ปลาเค็งใหญ่ ก็ต้อง ตัวใหญ่กินแหละครับผม ลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเข้าไปปักในปลาเขากันครับผม ปิงหน้าปิงนี้ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงน่าจะปักเงียลูกปูตรงนี้ หญ้างามกว่าเขาพี่น้อง เดี๋ยวให้ให้ลูกปู เกาะเกาะอันนี้ไว้ นี่เนาะ โอเค ลุงหน้าผูกเบ็ดใหม่เด้อเนี่ย ใส่เบ็ดตาละครั้ง อันนี้หนึ่งเบอร์หนึ่งครับผม ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้อง ปูก็จะไต่อยู่กับ กิ่งบัว ฮะมันมาเด้อพี่น้องเด้อ เออเดี๋ยวลุงน่าจะปักเข้าไปใน หม่องทางข้างในพุ่น ฮะแล้วก็ จะขึ้นไปนี่ครับผม ครับท่านผู้ชม ตะเวนตกดินละ ลุงหน้าปักเหลืออยู่หกหลังครับผม เอาเบ็ดมาสามสิบ กับปักไปได้ประมาณยี่สิบสี่หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนยามน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้องทุ่งยามเย็นครับผม ฟังตะเวนตกนนนกบินกับรัง มันมาเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินช่วงหน้าหนาวนี่มันค่อนข้างหายากเด้อพี่น้อง ไปโซนทั้งนครหลวงนวนคร เอ้ยนครหลวง บางปะอิน แถวคลองขะเมา บางปะหันบ่อขยะอากาศน้ำเต็มครับพี่น้อง เฮาก็เลยต้องมาหาอยู่หากินแถวบ้านกันไปก่อนครับผม พอได้ม่วนพอได้ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเด้อครับเด้อ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมายนี่ ปลาเข้าสูงครับผม ลุงกินน้ำครับพี่น้อง ลุงกินน้ำหน้าหนาว โค้งฝั่งตะเวนออก สวยงามเลยครับผม ฝั่งตะเวนตกก็สวยครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศอีหลีมั้ยพี่น้องเอ้ย ลุงกินน้ำหน้าหนาว <laughs> เอาเดี๋ยวไปลุ้นตอนยามน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับท่านผู้ชม เกือบสามทุ่มละสองทุ่มกว่าๆเนาะมันมืดเร็วเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกัน ผลงาน จะเป็นยังไง โอ้ หลังแรกเขาก็ตีเลยครับผม มีโตแล้วเนี่ย พี่น้อง ใส่เงี้ยครับผม โอ้ท่านผู้ชม ปลาซิวเยอะมาก บ่ได้เอามุงมาเนาะ นี่ เนื้อลูกปลาเขายังดิ้นอยู่ครับผม ไปต่อครับพี่น้อง หากินยากแท้พี่น้องเลย จะได้โตหรือเปล่า โอ้นี่ขนาดเนื้อลูกปลาลุงหน้าบักใหญ่เลย ปลาปลาซิวไหมพี่น้องกลับไปเอามุงมาใส่แล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวใส่เงี้ยต่อครับผม เบิ่งหลังนี่เงี้ยลูกกระปูครับผม โอ้ เงี้ยปูเขายังอยู่ เอาปล่อยเกาะไว้งั้นแหละท่านผู้ชมเห็นปะ ไปเบิ่งต่อ หลังนี้คือเด้งดึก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  โอ้ปลาเข็งเฮา เอา มีได้รุ่นละครับผม อุ้ย พี่น้อง หลังนี้เห็นปะ เฮ้ย นี่ เด้งหมูบเด้งหมูบครับผม เนี่ยลุงนามาแล้วมีโตพี่น้อง เห็นปะ หืม โอ้ นี่แหละครับผม ที่อยากได้ บ่แห้วแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปรากฏหน้านี้หน้าหนาว ค่อนข้างอ้วนครับผม ตัดแย่งกันครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เขาปักเบ็ดได้ยี่สิบสามหลัง ได้แต้ม ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวใส่ลูกปลาต่อพี่น้อง ลุยต่อครับผม ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรมีหมูไหม โอ้เด้งเด้ง เด้งครับผม โอ้โหลูกปลาเฮ้าพี่น้อง ฮะมันต้องมีโตกินแล้วเบิ่งเนื้อลูกปูครับพี่น้อง ยังอยู่เลยครับผมเกาะยังแน่นเลย หลังนี้กับลูกปูยังอยู่ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอหลุ่นอีกที เบิ่งตรงปลาเขาครับท่านผู้ชม เออลูกปูเขายังอยู่เลยครับผมยังดินสบาย เบิ่งมึงนี่ดิ มีบักบิกบ่ เนี่ยปูเขาก็ยังอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยิ่งช่วงหน้าหนาวเนาะ มันเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งนะ ที่ค่อนข้างหาปลาโตยาก เพราะว่าอันบ่แม่นหน้าฝนครับผม หลังเนี่ย ปลาตีหรือว่าไอ้ปูขึ้นมา ดูกันต่อครับผม รุ่นในบิงสาดิ มีหมูไหม นู่น ลูกปูเฮา โอ้เอาเดี๋ยวแปลงไหม จะมีหมูให้ดูไหมท่านผู้ชมเอ๋ย หลังนี้ลูกปูกันยังดินสบาย เนี่ยท่านผู้ชมเขาเกี่ยวตรงกระดองมัน คางตา มันก็จะอยู่ได้ยาว ไปต่อครับผม เรื่องกันต่อดิพี่น้องเป็นยังไง อุ้ย โอ้ เห็นนี่ปูลงหน้าว่าอยู่ทั้งยอดไม้คุณนะเก่งแท้ เอามันลงมาให้มันอยู่ข้างล่าง เริ่มตรงนี้ได้พี่น้อง ลงหน้าเกี่ยวปูไว้ ยังอยู่ให้มันเกาะหญ้าจากหน่อยเนาะ อึ๊บ อ่าเกาะหญ้าได้แล้ว เห็นปะ ปูเกาะหญ้าแล้ว โอเค หลังนี้ล่ะ โอ้นี่ก็อยู่ครับผม อืมปลาซิวเต็มเลย โอ้พี่น้องไง ท่านผู้ชม <laughs> นี่ ถ้าอยากมารอบเดียวแล้วรอบนี้เนาะ แต่ปรากฏก็แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม หมายนี่ มันก็บ่ค่อยผิดหวังมาไดเนาะ แต่มื้อนี้ลุงหน้าก็ใส่เหยื่อลูกปูด้วยช่วงลมหนาว จะสมคำล่ำลือหรือเปล่า เพราะว่าช่วงก่อนๆมานี่ ลุงหน้าบ่เคยที่จะเอาลูกปูมาใส่หน้าหนาวเลย ไปซื้อมาครับผมเดี๋ยวมื้อลุงหน้าจะไปหาซื้ออีกเนาะ นี่แหละครับผมเนาะหากินกับธรรมชาติทำให้น้อง โอ้เฮ็ดจังไดได้ครับผมยุ่งกันหลาย ลุงหน้าก็อยากให้ติดทุกหลังครับพี่น้องเอ้ย เนาะ อยากให้ติดอยากให้ได้อยากให้เบิ่ง ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบมันๆสนุกสนุกแต่มันก็บ่ติดเท่ากับต้องว่ากันไปตามสเต็ปเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าผลงานเช้าจะเป็นจังได ลุงหน้าคิดว่าต้องมีแต้มล่ะเนาะ เพราะเบิ่งแล้ว เพราะว่าน้ำในนามันลงเบิดแล้ว ปลาก็ได้ลงมาอยู่ในคลอง ถ้าบ่มีคนนอกมากวนเนาะโอเค ลุ้นตอนเช้านำกันเป็นการคาดหวังและการคาดเดา ของการหาอยู่หากินกับธรรมชาติลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับผม ไปกลับบ้าน ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ช่วงนี้กระช่างแดงลงหน้าบ่ค่อย หมานปานใดเลยไปลุ้นนำกันครับผมเช้านี้จะเป็นจังได ไป เออพี่น้องเอ้ยชมวิวบรรยากาศเช้าๆครับ เขากำลังออกห่วง ลมหนาวก็มา เอ้ากฎเกณฑ์ของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็ตีครับผม บอยู่ เก็บครับพี่น้อง จะเป็นยังไงเนาะ ลุ้นนำกันครับผม หลังนี้ล่ะ นี่ก็ตี ขึ้นเขาก็ได้ไปแต้มหนึ่งครับผมขึ้นหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็ตีครับพี่น้อง มา เนี่ยเขาบักแยงดิเนี่ยมีโตครับผมปลากินดึกเนาะ แต่มันบ่โดนเบ็ด รุ่นหลังปลาเขานี่ดิ โอ้นั่น เห็นปะพี่น้องเออ พอได้มีแห้งเนี่ย พี่น้อง เอา แต้มแรกเฮา สำหรับ <laughs> เช้านี้ พี่น้องนะ เอา ช่างแดงพอได้ใส่ปลาแล้วครับผม หลังห้องน้ำนี่ลุงหน้าใส่ลูกปูไว้ ตีปะ โอ้ มีตีครับพี่น้องปูหาย แต่บ่โดนครับผม กินตัวปูได้นี่ปูลุงหน้าวันตัวน้อยๆเด้อเนี่ย กินปูได้นี่ก็บ่ธรรมดาแล้วครับใส่เนาะ เบื้องหลังนี่กันนี้ เนี่ยลูกปลาหน้าบักใหญ่หนึ่ง โอ้ปลายังอยู่เลยครับผมเก็บครับ ตรงนี้เหมือนน้ำ บุยบุยครับผม เหมือนน้ำบุยบุยพี่น้อง เอาแล้วลูกปูเฮาทำงานพี่น้อง เห็นบ่นั่นน่ะเห็นเงาบ่ ป่ะ อู้ อุ้ย โอ้ โอ้ ท่านผู้ชม บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง บิ๊กเลย บอกบิ๊กเลย เบิ่งก่อนกินลึกบ่ โอ้ลึกอยู่ว่ะ เห็นหัวบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเหยื่อลูกปู โอ้ ปลาโธ่ตัวนี้ไหม เดี๋ยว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 เขาเอาไป ปลดอีกหมองเนาะ หมองนี้อันตรายครับผม ท่านผู้ชม สุดยอด เห็นปะ บิ๊กเลย คุ้มค่าที่อยากมาปัก เหยื่อลูกกระปูครับผมได้ผล แต่ละโตครับบ่ธรรมดา เบิ่งฝ่ามือลุงนาย เออ โชว์จากหน่อยครับพี่น้อง ตัวเดียวก็เกินคุ้มครับผม ใส่ถุงแดงก่อน อันตราย เออ พี่น้องเอ้ย โลกลัวครับผม ข้างหน้ามาแล้วมันมีโตมีโตพี่น้อง ไปเข้าลุงกันต่อครับผม ไปเบิ่งจุดนี้กัน มีลูกปูเฮาโอ้นี่ลูกปูยังอยู่เลยเดี๋ยวลุงน่าจะปล่อยทิ้งไว้เด้อหึท่านผู้ชมลูกปูเฮาทำงานอยู่หรือเปล่าโอ้บ่อยู่พี่น้องเบิ่งหลังนี้ดิหลังนี้โอ้โหท่านผู้ชมห้อยพันเห็นบ่อืมเดี๋ยวเรามาแก้มือเนาะลงเงินต่ออีกเด้พี่น้องหึหลังเนี้ยมียังอยู่ตรงหัวมุมนี่ล่ะโอ้ลูกปูเฮาพันคักนะเรื่องเงินต่อครับผมหลังนี่ล่ะโอ้ลูกมันป่าบ่เห็นลูกปูอยู่เทิงใบบัวครับโอ้พี่น้องหลังนี้มีตีพูดละเนาะโมเมนหูไตขึ้นไปเทิงกอเขารุ่นหลังนี้กันในสระขอบสระมีหมูบ่หืมลูกกระปูเฮายังอยู่อุ้ยพี่น้องหลังนี่โอ้เปียกๆเลยครับผมเห็นปะหอยพันลูกปูเฮาลูกปูเฮาพี่น้องโอ้ลุ้นน้ำกันครับผมพันครับพี่น้องโอ้อยู่ครับผม โอ้ นี่เลยครับผมพี่น้อง ถึงก่อน โอ้ คุ้มค่าอีหลีพี่น้องลูกปูเฮา ลุงน่าซื้อลูกปูมาโลตั้งหลายบาท เออเฮ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ละแต้ม บ่ผิดหวังครับผม นี่อีกแต้ม หืม เป็นไงพี่น้อง สุดยอดวะพวก อืม คนคุมเลยพี่น้องเอ้ย มันมัน บ่เคยได้ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆจังซี่เนาะ นี่โตครับผม สองบิ๊กท่านผู้ชมสุดยอดเอ้ย เหยื่อลูกกระปู รุ่นตรงจุดนี้อีก มีหมูป่ะ โอ้ เหยื่อลูกปูเขายังอยู่เลยครับผม รุ่นหลังตรงนี้กันครับผมหมูไหม ลูกปูเขายังอยู่ ดวงดักหมูบ่ทำงาน โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดที่เลยมื้อนี้ ปักเบ็ดได้ยี่สิบสองหลังเมื่อคืนเฮาหมานปรากฏไปแค่แต้มเดียวเนาะ เหยื่อลูกปูกับลูกปลาเฮา บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง อืม บิ๊กบิ๊กพี่น้อง เช้านี้เฮามาสามแต้มครับปลาคอน้อยตัวนึงเนาะ เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย ขอโชว์จากหน่อยเนาะบ่เคยได้ไงจังซี่เทื่อเนาะตั้งแต่ปักเบ็ดมา แบบได้คูเลยเนาะ เหยื่อลูกปลาลูกปูโอเคเลยบ่ผิดหวังพี่น้อง ลุงนายังเหลือเบ็ดลูกปูอยู่ประมาณสิบหลัง เดี๋ยวลองเบิ่งว่ายามมื้อเว็นนี่ปลามันจะกินลูกปูหรือเปล่าในป่าเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ลุงน่าจะขอเฮ็ดเป็นอีก อี พี หนึ่ง อันนี้ขอเป็นเริ่มแรกคือปักเบ็ดด้วยเหยื่อลูกกระปู อี พี หนึ่งครับผม ต้นฤดูหนาว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับผม ค่อยมาเบิ่งไกลๆเที่ยงเนาะอีกที่หนึ่งลุงน่าจะถ่ายอีกช็อตหนึ่งอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เข้าใจว่าฤดูกาลนี้มันหาปลาค่อนข้างยาก น้ำก็บ่มี ต้องเดินทางไกลเนาะ ตอนช่วงนี้ก็ต้องไปไกล แต่ว่าน้ำเยอะมาก ทั้งหมดเหมือนที่ลุงหน้าคุยให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปครับผมก็มาปักเบ็ดซ้ำหมายเก่าๆก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งซั้นเฮาก็บ่มีคลิปให้ได้ลุ้นให้ลงให้เบิ่งเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เบิ่งคลิปลุงหน้าจนจบคลิป ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมา คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ ถ้าชอบวิธีการหาอยู่หากินกับธรรมชาติ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง โชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน เฮงๆรวยๆครับผม หมานๆครับ หมานอยู่พี่น้อง หมานแห้งได้แหละเนาะ